กำลังเดินทางไปเฮือนป้าแฝด <laughs> ดีใจว่าจะได้ลูกเขยไหม <laughs> ไม่เถ่าแล้วพอปากพี่น้องไม่เถ่าแล้วพอปากนะ <laughs> เราอย่างหายแล้ววะ เราอย่างหายแล้วพอปากน้ำสัก
ยอมแต่คนมันเล่นได้ได้เนาะ ยอมคนจะได้คนว่าแล้วเถอะไปคือเรา
ครับนี่แหละจักแล้วก็
เดี๋ยวเพิ่งไปเป็นคือเก่าแล้วบอก
งานไปหา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี สวัสดีป้าเดิน
สวัสดีป้าลุง หล่าจะไปไส
ไปเจ้าป้าแขกไปเจอ
ไปเฮือนอ้ายอ้ายหยัง
ไอ้ ไอ้ ไอ้แขก
เฮือนอ้ายแฝดจ้าไปยังเฮือนอ้ายแฝด
ไอ้แขกขึ้น
ไปไปลิ้น
ไป
พอดีว่าเมื่อนี้นะ อ่าทางอนา ป้าแฝดแล้วก็ผัวเพิ่นนะพี่น้องเลย ได้ข่าวว่าญาติพี่น้องเพิ่นเพิ่นสีมาเว้ากัน เพิ่นสีมาเอากันคืนบ่หรือจังใดอ่ารอรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง เอ้อลูกชาย ไปยัง <laughs> มานุ่งใหม่ก่อนวะ <laughs> มานุ่งใหม่ก่อนไปถามละมาป่ะ คิดว่าคนหน่อยแล้ววะ มาลายลีนี่แล้ววะ ไปถามละมาว่าคิดว่าคนมาหน่อยมาบัดเต็มเพื่อนเมื่อนุ่งเสือใหม่ก็แล้ว <laughs> ญาติพี่น้องเพื่อนหั่นแหละมาเต็มเพื่อนแล้ว ทางเฮานี่ก็บ่มีไผดอกพี่น้องเลย ก็บ่ฮู้เพิ่นหาก็ว่าเอิ้นว่ามาเด้อเพิ่นว่า ก็เลยว่าสิไป ผัวเพิ่นมาขอคืน มาขอคืนหรือว่ามาขออยู่น้ำคืนหั่นนะ เพิ่นสิว่ากันจังใดเดี๋ยวไปรอรุ่นน้ำกันเด้อมินตาคือฟ้าวแท้ลูก สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี หมดทุกทุกท่าน กำลังเดินทางไปเฮือนป้าแฝด <laughs> ดีใจว่าจะได้ลูกเขยไหม ไม่เถ่าแล้วพอปากพี่น้องไม่เถ่าแล้วพอปากนะ <laughs> เราอย่างให้แล้ววะ เราอย่างให้แล้วบ่ปากน้ำสัก ลูกเคย อัน ผู้เก่า มาขอคืน อ่า รอรุ่นว่าเมียเพิ่นสิหับเอาบ่หรือจังใดพี่น้องไงรอรุ่นน้ำกันเด้อ
โอ้ยบ่มันแตกมาไปตาตี
ใช่
หันใจบ่ได้เดียว
ใช่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
ตายลบแล้ว
อ่าตะ ขาหมูเพิ่นว่าอันนี้
ขาหมู
ป้าเพิ่น สิไหวขะดองใหม่บ่อันนี้ค่ะขาหมูขาอันนั้นข้างแน่แท้
ไม้
อืมเถอะ
เดี๋ยวผัวไม่เกลือให้เขาคือเพลงก็เปิด เขาเอ็ดมาที่เพลงกันนะ
แต่แปลงยืดคอเลยลูกเอ้ย พอเท่าเลย
ได้ไหมก็ได้
แล้วอย่าง เท่าตานายพูดลุงลงตาเนี่ยพิจารณาไปบ่รอด รอดลูกอ่อนเมีย ขออยู่น้ำลูกน้ำเมียคืนอีก
เนาะสันกา
พี่ก็ไม่เขาใช้ตัวป้าเขาตัว
ที่พี่น้องเนาะ คนวงลุงตาทั้งสองภาคของไทย แต่ก็มื้อนี้ก็มีทาง ประธานเนาะ หรือว่าพ่อยังแม่ยังเขาก็มู่ไปได้ จักแต่ลูกหลานซื้อ แต่ก็มี ดอกไม้เทียนทองนี่แหละมา ขอลูกหลานต่อมา และผู้ข้าก็ ยังบ่ทันได้สุดได้ขาดเนาะ แล้วก็ ขอว่าขอว่าขอแอนขอล้ม นำทั้ง ลูกทั้งเมียและก็ทั้ง ผู้ลุงเนี่ยที่พี่น้องและผู้คนผู้แยงผู้ใกล้ชิดที่แท้ เอากับแม่นี่ดอก เออก็ ได้ยินก็ได้ยินนำกันเดี๋ยวนี้แหละคือทางพี่น้องมาทางหัวย่างหมดแล้ว และก็บ่ท่านได้ถามลูกถามหลาน ทั้งนี้ และลูกหลานที่ว่ามานี้ก็บ่ท่านได้พบไฟบ่ทันดอก มากับภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่ง และก็คือแสดงนี้นำกัน และมีทั้ง พานหรือว่า มาขอลบลาเก่าคืนมาหาลูกหาเมีย กับ นางทั้งสิบคนนั้นเนาะ ก็เฮา ผู้เป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อเป็นลุงอะไรทั้งนี่แหละ แต่มีอันใดแนวใด แต่ก็ว่าให้ เพิ่นพังเฮากับพังนำกัน ลงกันนี่แหละ แนวใดมันสิ ดีสีงาม มีแต่อยากลบอยากถามกันนั่นแหล้ว แต่อันนั้นแน่อันนี้แน่มีแบบนั้นแบบนี้ก็โอ้กันเฮาก็ กินผู้เดียวก็ยากปากผู้เดียวก็ผิดเนาะคุณกับพี่พี่ก็น้อง เออและขอคำเห็นนำกันไว้แต่แล้ว นี่นี่แล้ว อ่าไปมีในไหนก็ว่าน้ำกัน ทั้งชุดนักกะทั้งลูกทั้งเมียแหละ
อะไรทั้งลูกทั้งเมียเนี่ย
ตานาย
นั่นแหละก็ว่าได้ได้ฉัน
แต่ลูกแต่เมียเขาเหรอ
เอาห้องเอากันได้อีกขึ้นคือเก่าละวะก็ผมมุกใจกันแล้วละวะ หรือว่าในใดจะว่ากันในใด
เฮาอยากถามอย่างหนึ่งเฮายังของใจเฮาบอกเฮายังบ่เชื่อว่าเฮาปานใด หากนี้เฮาอยากถามเอ้ยน้องเฮาหนูย่างก็ผู้คนเดี๋ยวนี้นะ พ่อให้เราเอาบ่หรือว่าพ่อให้เฮาเฮาคืน
ไปไม่เจอ
เอาเฮาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะมั่นใจทำใดเดี๋ยวนี้นะร้อยบ่หรือว่านี่ใดห้าสิบห้าสิบ
พ่อมันได้เนาะบ่ได้ว่า
พ่อกันยังเขาเอาไปแล้วน่ะคันเราพิษมาน่ะเขาสิได้ปล่อยอีกได้ เพราะแบบซี่นี่นะอย่าไปแล้วแล้วสิแก้มาว่าว่า
โอ้ธรรมดาแล้วก็ผิดแหละเนาะ
คันว่ามันชั่วแล้วสิขึ้นเอามันเห็นยังหนนะแบบซี่หนนะ เออยันว่าน้ำล้างหนนะเราเคยเสียแล้ว
ว่านี่ก็เบิดอัน
บ่บัดนี้
เบิดแก่พี่น้องเด้มันน้องมานี่เอาคืนนี่ก็
ได้ได้มาฝากให้ ได้ในครอบครัวในบัด คันว่ายังบ่พักความอีกวันนี้แหละก็แล้วแต่
เอามาซื้อเอาเลยน้ำนอกแล้ว
ได้บัดนี้ได้
เอาเดียวเอา
อันนี้แหละมามอบบาดนี้ขั้นสุดท้ายเลยบาดนี้ ไปผมร่วมก้มบุยเนาะ ก็มาขอคืนดีนะลูกกับเมียมาขอ
อันถามคืนเบิ่งวันนึง อันมาขออยู่น้ำลูกน้ำเมียนี่มาขอแบ่งแสงย่อมบ่บ่หรือว่ามาขอ อัน ที่ไม่คองไม่เลยเดี๋ยวนี้
ขอปกแปลงทางย่อมแล้วอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวว่าขอ เป็นตามของกันไปได้ได้แต่ว่ามาขอหรือว่ามีแต่ดอกไม้นี่ว่ามาขอ
โตเขาว่ามันเรียนก็ว่าได้
ว่าเราเมียมาทำควันลูกเมียสองหมื่น
เออ
มือกับมัวไม่
มีงัวบ่ล่ะ
มันเห็นตะกี้อยู่ได้เนาะ
มีก็สิเลี้ยงใส่แท้
บ่ค่ะแต่ พอเป็นหมูบ่ได้บ่มันบ่มีมี
บ่ได้ดอกเป็นบ่ได้จังซี่แหละบ่ได้ คุณก็มีมีกระดองว่าคนยิงรถแหละคันว่าทำนี่บ่ได้ละหมูน่ะ
อีนั่นเงียบอีนี่โตแล้วปะ
เออ
มันมันเอาเด้ดิ มันยังน้อยยังว่าเอาหมู
งัวเอางัวเจ้างัวงามเจือได้งัวก็ได้งัวเจ้างัวใส่งัวปอกงัว เจือ
ได้ทางเขาบ่ท้องดีจุกเขาหนำมาคูนก็มันมาในบ้านมันดีแต่มีใด แต่มีคำเห็นคำเพิกในใดหรือว่าโอ้ เออ มีเงินมีคำทำนั่นแหละ ว่าเป็นจิตใจลูกเมียไม่เท่ากันนายพวกลูกลูกตาแหละ ก็ผ่านบ่หรือว่าโอ้ยในนั่นในนี่นะก็จะให้มีคำเห็น
เก่านะ พวกเขาจะได้น้ำสองล้าน การคุ้มครองทำประกันภัยเขาออกอ่ะเด้
เขาออกแล้วเพิ่นก็เอาเขาใหม่
ใหม่ ใหม่
เอาคนใหม่โตใหม่แล้ว
เพิ่นมาขอใหม่เอาเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ไปแล้วอ่ะ
จะได้เฮาสิได้อยู่ได้กินกับพักกันนี้บาดนี้เนาะ
ไม่เฮ็ดคันเฮ็ดแต่ค่อย คันคงทั้งกินบาดนี่นะกินว่าอีกเอาอีกบาดได้คันเฮ็ดบาด
มันหลายเทื่อเลยติมันหลายเทื่อเลย
สิข้ามาไม่เท่า
ยอมอีกดีบอกยอมบ่ดีหรอยอมเปลี่ยนเปลี่ยน
ยอมแต่คนมันไม่ได้เนาะ ยอมคนได้คนว่าแล้วเถอะไปคือเรา
โอ้ยคำนี้แหละจักแล้วก็เฮ็ดได้เนาะได้ได้บอก
เดี๋ยวเพิ่งไปเป็นคือเราบอก
งานไปให้ไปนี่แหละ
ไปก็ไปแหละ
ไปยอมยอมเลย
ไป
ไปทางไหนกาไปบ่ลงก็บ่วิทย์เลยก็มา
เมียบาด
ไปทางไหนเป็นไปอยู่เป็นลูก เมียไปทางไหนบ่ให้ไปทางไหนเมีย ถามลูกขึ้นบ่กว่าบ่
ข้านมากันได้เนาะ
มาเนี่ยนะนี่มันก็ มาบาดเลย
เดี๋ยวนี้ เดียวแล้วเนาะ
ได้เงิน
ออกไปนอนนะ
เท่ากับว่านั้น
เออทำนี่แหละก็ยังว่าสิขึ้นมาตัวเนาะเปลี่ยนแม่เลยเนาะโย
บ่เปลี่ยน
สู้จัก
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสิจับเองว่าวันนี้
ไปนั่น
อย่างน้อยแต่ลูกไข่
ซ
ไปเลยได้ลูกชายกับใหญ่สอง
ว่าซอย
หน่อยแล้วบาด
พ่อเฒ่าก็เป็นทั้งในบ้าน
เป็นคนใหม่
เป็นทั้งพ่อเฒ่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดในนี้
สร้างใหม่ลูกใหม่นั่งใหม่แล้วบัดนี้
คน
ถือกล้องหน้านะ
ชอบหาแต่อยากให้และยาโลด
เออแต่นี่ต่อไป
ท่านว่าอยากให้แท้กับลูกใจเมียนแล้วตู่คือเห็ดตะกี้น่ะบ่เอาเวทยา
วักใจวักใจ
เออมามันนั่ง
พัวกับหักแพงเมียลูก
กลับมาเฮือนคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาเฮือนคือเก่าแล้ว <laughs> มินตาแอบอยากมา อากาศร้อนได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าแล้วเวียกแล้วการแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเมียเพิ่นก็ฮับเอาเนาะอ่าหนึ่งในนั้นก็เพิ่นก็มีเงินมาอ่าคันสิว่าแล้วกับภาษาบ้านของพี่น้องมินตานะเอิ้นว่าตาบตาบใจลูกใจเมียจังซี่นะเพิ่นก็มีเงินมาอยู่สองหมื่นบาทเนาะแล้วก็กับงัวตัวหนึ่งงัวหนึ่งตัวนั่นก็คือแบบมาอ่าเลี้ยงเจ้าโคลุงตาจังซี่นะเจ้าโคลุงตาก็คือญาติพี่น้องนี่ล่ะทางฝ่ายเมียเพิ่นนี่ล่ะอ่าแล้วก็มีเงินอยู่สองหมื่นบาทพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็กับอ่าอีกสองล้านกีบก็เป็นเงินของทางในบ้านเพิ่นเนาะก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะตอนนี้มานั่งอยู่เฮือนอยู่ซ่านเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าก็เป็นอีกเวียกหนึ่งที่อ่าอยู่ในครอบครัวของป้าแฝดเพิ่นก็ได้อ่านะเลิกลากันอยู่ในช่วงก่อนๆที่แม่น้องวินตาได้เล่าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังค่ะล่ะพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้เพิ่นคืนมาหากันคือเก่าแล้วเนาะไปทางใดก็ยังแบบ <coughs> วนเวียนยังคิดฮอดอ่าเมียเพิ่นคือเก่าจังซี่นะเมียเพิ่นก็เลยให้โอกาสเนาะเพิ่นก็เลยให้โอกาสอ่าอีกครั้งเพิ่นว่าเนาะสิเป็นจังใดอาจจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไว้พบกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็กล่าวขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะอ่าสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี